อัสสาทะอทีนวะนิสรณะของกาม ธรรมลักษณะสามประการของกาม วัตถุแห่งสัมมาทิฏฐิ ภิกษุทั้งหลาย อะไรเป็นอัสสาทะรสอร่อยของกามทั้งหลาย ภิกษุทั้งหลาย กามคุณห้าอย่างเหล่านี้มีอยู่ ห้าอย่างอย่างไรเล่า ห้าอย่างคือรูปอันจะพึงรู้แจ้งด้วยตา เสียงอันจะพึงรู้แจ้งด้วยหู กลิ่นอันจะพึงรู้แจ้งด้วยจมูก รสอันจะพึงรู้แจ้งด้วยลิ้น โผฏฐัพพะอันจะพึงรู้แจ้งด้วยผิวกาย แต่ละอย่างแต่ละอย่างอันน่าปรารถนา น่าใคร่ น่าพอใจ มีลักษณะน่ารัก เป็นที่เข้าไปอาศัยอยู่แห่งความใคร่ เป็นที่ตั้งแห่งความกำหนัดมีอยู่ ภิกษุทั้งหลาย เหล่านี้แลชื่อว่ากามคุณ คุณค่าสำหรับกามห้าอย่าง ภิกษุทั้งหลาย สุขโสมนัสใดอาศัยกามคุณห้าเหล่านี้แล้วเกิดขึ้น นี้เป็นอาสาทะของกามทั้งหลาย ภิกษุทั้งหลาย อะไรเป็นอทินวะ โทษอันต่ำทรามของกามทั้งหลาย ก ภิกษุทั้งหลาย กุลบุตรในโลกนี้สำเร็จการเป็นอยู่ด้วยความภาคเพียรในศิลปะ คือด้วยศิลปะแห่งการใช้สัญญาด้วยมือ ศิลปะแห่งการคำนวณ ศิลปะแห่งการนับ ด้วยกสิกรรม ด้วยวานิชกรรม ด้วยโครักกรรม ด้วยศิลปะแห่งการใช้ศาสตรา ด้วยการเป็นราชบุรุษ หรือด้วยศิลปะอย่างใดอย่างหนึ่ง ต้องเผชิญกับความหนาว เผชิญกับความร้อน ต้องลำบากอยู่ด้วยสัมผัสอันเกิดจากเหลือบ ยุง ลม แดด และสัตว์เลื้อยคลานทั้งหลาย อ่อนแรงอยู่ด้วยความหิวระหาย เพราะความไม่ได้บริโภคตามเวลา ภิกษุทั้งหลาย ข้อนี้เป็นโทษแห่งกาม เป็นกองแห่งทุกข์ อันบุคคลเห็นได้เองว่ามีกามเป็นเหตุ มีกามเป็นต้นเค้า มีกามเป็นเครื่องบังคับให้กระทำ มีเหตุมาแต่กามนั่นเทียว ขอ ภิกษุทั้งหลาย แม้เมื่อกุลบุตรนั้นภาคเพียรอยู่อย่างนั้น สืบต่อพยายามอยู่อย่างนั้น โภคะก็ยังไม่สำเร็จแก่เขา เขาย่อมเศร้าโศก ย่อมลำบากใจ ร่ำไรรำพัน ตีอกร่ำไห้ ถึงความคลั่งเพ้อว่า ความภาคเพียรของเราเป็นโมฆะเสียแล้วหนอ ความพยายามของเราไม่มีผลหนอ ดังนี้เป็นต้น ภิกษุทั้งหลาย แม้ข้อนี้ก็เป็นโทษของกาม เป็นกองแห่งทุกข์ อันบุคคลเห็นได้เองว่ามีกามเป็นเหตุ มีกามเป็นต้นเค้า มีกามเป็นเครื่องบังคับให้กระทำ มีเหตุมาแต่กามนั่นเทียว คอ ภิกษุทั้งหลายถึงแม้ว่าเมื่อกุลบุตรนั้นภาคเพียรอยู่อย่างนั้นสืบต่อพยายามอยู่อย่างนั้นโภคะเกิดสำเร็จผลแก่เขาขึ้นมาเขาก็ยังเสวยทุกขโทมนัสเพราะการอารักขาโภคะเหล่านั้นโดยวิตกอยู่ว่า ทำอย่างไรพระราชาจึงจะไม่ริบทรัพย์ของเราไป โจรจะไม่ปล้นทรัพย์ของเราไปไฟจะไม่ไหม้ น้ำจะไม่พัดพาเอาไป ทายาทอันไม่เป็นที่รักจะไม่เยื้อแย่งเอาไป ดังนี้เป็นต้น เมื่อเขาอารักขาคุ้มครองอยู่อย่างนี้พระราชาริบทรัพย์ของเขาไปบ้างโจรปล้นเอาไปบ้างไฟไหม้เสียบ้าง น้ำพัดพาไปเสียบ้าง ทายาทไม่เป็นที่รักเยื้อแย่งไปเสียบ้าง เขาย่อมเศร้าโศกย่อมลำบากใจร่ำไรรำพันตีอกร่ำไห้ถึงความคลั่งเพ้อว่าสิ่งที่เคยมีแก่เราฉิบหายไปหมดแล้วหนอดังนี้เป็นต้น ภิกษุทั้งหลายแม้ข้อนี้ก็เป็นโทษแห่งกามเป็นกองแห่งทุกข์อันบุคคลเห็นได้เองว่ามีกามเป็นเหตุมีกามเป็นต้นเขามีกามเป็นเครื่องบังคับให้กระทำมีเหตุมาแต่กามนั่นเทียว งอภิกษุทั้งหลายโทษอื่นยังมีอีกที่มีกามเป็นเหตุมีกามเป็นต้นเขามีกามเป็นเครื่องบังคับให้กระทำมีเหตุมาแต่กามนั่นเองคือ ข้อที่ราชาวิวาทกับราชาบ้างกษัตริย์วิวาทกับกษัตริย์บ้างพราหมณ์วิวาทกับพราหมณ์บ้าง คหบดีวิวาทกับคหบดีบ้าง มารดาวิวาทแม้กับบุตร บุตรวิวาทแม้กับมารดา บิดาวิวาทแม้กับบุตร บุตรวิวาทแม้กับบิดา พี่น้องชายกับพี่น้องชายพี่น้องหญิงกับพี่น้องหญิง แม้สหายกับสหายก็ยังวิวาทกัน เขาเหล่านั้นถึงการทะเลาะแก่งแย่งวิวาทกันในที่นั้นๆทำร้ายกันและกันด้วยฝ่ามือบ้างด้วยก้อนดินบ้างด้วยท่อนไม้บ้างด้วยศัสตราบ้างถึงความตายบ้างได้รับทุกเจียนตายบ้างในที่นั้นๆภิกษุทั้งหลายแม้ข้อนี้ก็เป็นโทษของกามเป็นกองแห่งทุกข์อันบุคคลเห็นได้เองว่ามีกามเป็นเหตุมีกามเป็นต้นเขามีกามเป็นเครื่องบังคับให้กระทำมีเหตุมาแต่กามนั่นเทียว จอภิกษุทั้งหลายโทษอื่นยังมีอีกที่มีกามเป็นเหตุมีกามเป็นต้นเขามีกามเป็นเครื่องบังคับให้กระทำมีเหตุมาแต่กามนั่นเอง คือข้อที่คนทั้งหลายถือดาบและโล่หนังผูกศรธนูและแล่งศรแล่นเข้าไปสู่สงครามอันตั้งขึ้นเป็นกองทัพสองฝ่ายยิงศรอยู่บ้างซัดหอกอยู่บ้างกวัดแกว่งดาบอยู่บ้าง คนเหล่านั้นถูกศรแทงบ้าง ถูกหอกแทงบ้าง ถูกดาบตัดศีรษะบ้าง ก็ถึงความตายบ้าง ได้รับทุกข์เจียนตายบ้างอยู่ในที่นั้นๆ ภิกษุทั้งหลาย แม้ข้อนี้ก็เป็นโทษของกาม เป็นกองแห่งทุกข์ อันบุคคลเห็นได้เองว่ามีกามเป็นเหตุ มีกามเป็นต้นเขา มีกามเป็นเครื่องบังคับให้กระทำ มีเหตุมาแต่กามนั่นเอง ชอ ภิกษุทั้งหลาย โทษอื่นยังมีอีกที่มีกามเป็นเหตุ มีกามเป็นต้นเขา มีกามเป็นเครื่องบังคับให้กระทำ มีเหตุมาแต่กามนั่นเอง คือ ข้อที่คนทั้งหลายถือดาบและโล่หนัง ผูกศรธนูและแล่งศร แล่นเข้าประชิดเชิงเทิน อันกระทำขึ้นด้วยกรรมวิธีที่เรียกว่า อัตตาวะเลปนา เมื่อมีการยิงลูกศรอยู่บ้าง ซัดหอกอยู่บ้าง กวัดแกว่งดาบอยู่บ้าง คนเหล่านั้นก็ถูกลูกศรแทงบ้าง ถูกหอกแทงบ้าง ถูกรถอยู่ด้วยเถ้าถ่านโคมัยอันร้อนบ้าง ปล่อยของหนักให้ตกลงทับทีเดียวตายทั้งหมู่บ้าง ถูกตัดศีรษะด้วยดาบบ้าง ถึงความตายบ้าง ได้รับทุกข์เจียนตายบ้างอยู่ในที่นั้นๆ ภิกษุทั้งหลาย แม้ข้อนี้ก็เป็นโทษของกาม เป็นกองแห่งทุกข์ อันบุคคลเห็นได้เองว่ามีกามเป็นเหตุ มีกามเป็นต้นเขา มีกามเป็นเครื่องบังคับให้กระทำ มีเหตุมาแต่กามนั่นเอง ชอ ภิกษุทั้งหลาย โทษอื่นยังมีอีก ที่มีกามเป็นเหตุ มีกามเป็นต้นเขา มีกามเป็นเครื่องบังคับให้กระทำ มีเหตุมาแต่กามนั่นเอง คือข้อที่คนบางพวกย่อมตัดช่องย่องเบา ปล้นสะดมในเรือนหลังเดียว คอยดักทำร้ายในที่เปลี่ยว และล่วงพัญญาผู้อื่น พระราชาจับคนเหล่านั้นมาแล้ว ให้กระทำกรรมกรวิธีการลงโทษหลายวิธีด้วยกัน เช่นเฆี่ยนด้วยหวายบ้าง หวดด้วยเชือกหนังบ้าง ทุบด้วยท่อนไม้บ้าง ตัดมือเสียบ้าง ตัดเท้าเสียบ้าง ตัดเสียทั้งมือและเท้าบ้าง ตัดหูบ้าง ตัดจมูกบ้าง ตัดเสียทั้งหูและจมูกบ้าง ย่อมกระทำกรรมกรชื่อ หม้อเคี่ยวน้ำส้มบ้าง ย่อมกระทำกรรมกรชื่อ ขอดสังบ้าง ย่อมกระทำกรรมกรชื่อ ปากราหูบ้าง ย่อมทำกรรมกรชื่อ มาลัยไฟบ้าง ย่อมกระทำกรรมกรชื่อ มือคบเพลิงบ้าง ย่อมกระทำกรรมกรชื่อ ริ้วสายบ้าง ย่อมกระทำกรรมกรชื่อ นุ่งเปลือกไม้บ้าง ย่อมทำกรรมกรชื่อ ยืนกวางบ้าง ย่อมกระทำกรรมกรชื่อ เกี่ยวเหยื่อเบ็ดบ้าง ย่อมกระทำกรรมกรชื่อ เหรียญกระสาบ้าง ย่อมกระทำกรรมกรชื่อ ทาเกลือบ้าง ย่อมกระทำกรรมกรชื่อ แปรงแสบบ้าง ย่อมกระทำกรรมกรชื่อ เวียนหลักบ้าง ย่อมกระทำกรรมกรชื่อ ต่างฟางบ้าง ย่อมราดด้วยน้ำมันร้อนๆบ้าง ย่อมปล่อยให้สุนัขเทิงบ้าง ย่อมให้นอนหงายบนหลาวทั้งเป็นๆบ้าง ย่อมตัดศีรษะด้วยดาบบ้าง เขาเหล่านั้นย่อมถึงซึ่งความตายบ้างได้รับทุกเจียนตายบ้างอยู่ในที่นั้นๆ ภิกษุทั้งหลายแม้ข้อนี้ก็เป็นโทษของกามเป็นกองแห่งทุกข์อันบุคคลเห็นได้เองว่ามีกามเป็นเหตุมีกามเป็นต้นเขามีกามเป็นเครื่องบังคับให้กระทำมีเหตุมาแต่กามนั่นเอง ยอ ภิกษุทั้งหลายโทษอื่นยังมีอีกที่มีกามเป็นเหตุมีกามเป็นต้นเขามีกามเป็นเครื่องบังคับให้กระทำ มีเหตุมาแต่กามนั่นเอง คือข้อที่คนทั้งหลายประพฤติทุจริตด้วยกายด้วยวาจาและด้วยใจ ครั้นประพฤติทุจริตด้วยกายด้วยวาจาและด้วยใจแล้ว เขาเหล่านั้นย่อมเข้าถึงอบายทุกติวินิบาตนรกเบื้องหน้าแต่การตายเพราะการแตกสลายแห่งกาย ภิกษุทั้งหลายแม้ข้อนี้ก็เป็นโทษของกามเป็นกองแห่งทุกข์อันบุคคลเห็นได้เองว่ามีกามเป็นเหตุมีกามเป็นต้นเขามีกามเป็นเครื่องบังคับให้กระทำ มีเหตุมาแต่กามนั่นเอง ภิกษุทั้งหลายอะไรเป็นนิสรณะอุบายเครื่องออกจากกามทั้งหลาย ภิกษุทั้งหลายการนำออกเสียได้ซึ่งฉันทราคะ การละเสียได้ซึ่งฉันทราคะในกามทั้งหลายอันใด อันนั้นเป็นนิสรณะจากกามทั้งหลาย ภิกษุทั้งหลายสมณะหรือพราหมณ์เหล่าใดไม่รู้ชัดตามเป็นจริงซึ่งอัสสาทะแห่งกามทั้งหลายโดยความเป็นอาสาทะด้วย ซึ่งอาทินวะโดยความเป็นอาทินวะด้วย ซึ่งนิสรณะโดยความเป็นนิสรณะด้วยโดยอาการอย่างนี้อยู่ สมณะหรือพราหมณ์เหล่านั้นนะหรือจักรอบรู้ซึ่งกามทั้งหลายด้วยตนเองหรือว่าจักชักชวนผู้อื่นให้รอบรู้ซึ่งกามเหมือนผู้ที่เคยปฏิบัติแล้วดังนี้นั้น นั่นไม่เป็นฐานะที่มีได้ ภิกษุทั้งหลายส่วนสมณะหรือพราหมณ์เหล่าใดรู้ชัดตามเป็นจริงซึ่งอัสสาทะแห่งกามทั้งหลายโดยความเป็นอัสสาทะด้วย ซึ่งอาทินวะโดยความเป็นอาทินวะด้วย ซึ่งนิสรณะโดยความเป็นนิสรณะด้วยโดยอาการอย่างนี้อยู่ สมณะหรือพราหมณ์เหล่านั้นนั่นแหละจักรอบรู้ซึ่งกามทั้งหลายด้วยตนเองหรือว่าจักชักชวนผู้อื่นให้รอบรู้ซึ่งกามเหมือนผู้ที่เคยปฏิบัติแล้วดังนี้นั้น นั่นเป็นฐานะที่มีได้ ความรู้ดังกล่าวนี้สงเคราะห์ลงในสัมมาทิฏฐิ ดังนั้นจึงนำมารวมไว้ในที่นี้ อาสาทะอาทินวะนิสรณะของรูปกาย ธรรมลักษณะสามประการของรูปวัตถุแห่งสัมมาทิฏฐิ ภิกษุทั้งหลาย อะไรเป็นอัสสาทะรสอร่อยของรูป ภิกษุทั้งหลาย เหมือนอย่างว่า นางสาวน้อยแห่งกษัตริย์ก็ดี นางสาวน้อยแห่งพราหมณ์ก็ดี หรือนางสาวน้อยแห่งคฤหบดีก็ดี ที่แสดงลักษณะว่ามีอายุสิบห้าปีก็ดี หรือสิบหกปีก็ดี ซึ่งมีส่วนทรงไม่สูงนัก ไม่ต่ำนัก ไม่ผอมนัก ไม่อ้วนนัก ไม่ดำนัก ไม่ขาวนัก ภิกษุทั้งหลาย ในสมัยนั้น สีสันวันณะแห่งหญิงนั้น ย่อมงดงามอย่างยิ่งมิใช่หรือ อย่างนั้นพระเจ้าข้า ภิกษุทั้งหลาย สุขโสมนัสที่อาศัยสีสันวันณะอันงดงามแล้วบังเกิดขึ้นอันใด อันนั้นเป็นอัสสาทะของรูป ภิกษุทั้งหลาย อะไรเป็นอาทินวะโทษอันต่ำทรามของรูป ก ภิกษุทั้งหลาย ในกรณีนี้ บุคคลจะได้เห็นน้องสาวของตนเองนั่นแหละ โดยกาลต่อมา มีอายุได้แปดสิบปีบ้าง เก้าสิบปีบ้าง ร้อยปีบ้าง ชราทรุดโทรมแล้ว มีหลังงอเหมือนโคปานสิแห่งหลังคา มีกายคดไปคดมา มีไม้เท้ายันไปในเบื้องหน้า เดินตัวสั่นเทิม กระสับกระส่าย ผ่านวัยอันแข็งแกร่งไปแล้ว มีฟันหักแล้ว มีผมงอกแล้ว มีผมตัดสั้นอย่างลวกๆ มีผิวหนังหย่อนยาน และมีตัวเต็มไปด้วยจุด ภิกษุทั้งหลาย พวกเธอจะเข้าใจความข้อนี้ว่าอย่างไร สีสันวันนะอันงดงามที่มีแต่เดิมอันตรธานไปแล้ว โทษปรากฏชัดแล้วมิใช่หรือ อย่างนั้นพระเจ้าข้า ภิกษุทั้งหลาย นั่นคืออาทินวะของรูป ขอ ภิกษุทั้งหลาย โทษอย่างอื่นยังมีอีก บุคคลจะได้เห็นน้องสาวของตนเองนั่นแหละ อาพาธลงได้รับทุกข์ทรมานเป็นไข้หนัก นอนกลิ้งเกลือกอยู่ในมูดและคูถของตนเอง อันบุคคลต้องช่วยพยุงให้ลุกและให้นอน ภิกษุทั้งหลาย พวกเธอจะเข้าใจความข้อนี้ว่าอย่างไร สีสันวันนะอันงดงามที่มีแต่เดิมอันตรธานไปแล้ว โทษปรากฏชัดแล้วมิใช่หรือ อย่างนั้นพระเจ้าข้า ภิกษุทั้งหลาย แม้นั่นก็คืออาทินวะของรูป คอ ภิกษุทั้งหลาย โทษอย่างอื่นยังมีอีก บุคคลจะได้เห็นน้องสาวของตนเองนั่นแหละ บัดนี้เป็นสิริระร่างอันเขาทิ้งแล้วในป่าช้าเป็นที่ทิ้งศพ ตายแล้ววันหนึ่งบ้าง ตายแล้วสองวันบ้าง ตายแล้วสามวันบ้าง กำลังขึ้นพองบ้าง มีสีเขียวบ้าง มีหนองไหลบ้าง ภิกษุทั้งหลาย พวกเธอจะเข้าใจความข้อนี้ว่าอย่างไร สีสันวันนะอันงดงามที่มีแต่เดิมอันตรธานไปแล้ว โทษปรากฏชัดแล้วมิใช่หรือ อย่างนั้นพระเจ้าข้า ภิกษุทั้งหลาย แม้นั่นก็คืออาทินวะของรูป งอ ภิกษุทั้งหลาย โทษอย่างอื่นยังมีอีก บุคคลจะได้เห็นน้องสาวของตนเองนั่นแหละ บัดนี้เป็นสิริระร่างอันเขาทิ้งแล้วในป่าช้าเป็นที่ทิ้งศพ อันฝูงกาจิกกินอยู่บ้าง อันฝูงแร้งจิกกินอยู่บ้าง อันฝูงตะกรุมจิกกินอยู่บ้าง อันฝูงสุนัขกัดกินอยู่บ้าง อันฝูงสุนัขจิ้งจอกกัดกินอยู่บ้าง และอันหมู่หนอนต่างชนิดบ่อนกินอยู่บ้าง ภิกษุทั้งหลาย พวกเธอจะเข้าใจความข้อนั้นว่าอย่างไร สีสันวันนะอันงดงามที่มีแต่เดิม อันตรธานไปแล้ว โทษปรากฏชัดแล้วไม่ใช่หรือ อย่างนั้นพระเจ้าข้า ภิกษุทั้งหลาย แม้นั่นก็คืออาทินวะของรูป จอ ภิกษุทั้งหลาย โทษอย่างอื่นยังมีอีก บุคคลจะได้เห็นน้องสาวของตนเองนั่นแหละ บัดนี้เป็นสรีระร่างอันเขาทิ้งแล้วในป่าช้าเป็นที่ทิ้งศพ เป็นร่างกระดูกยังมีเนื้อและเลือด และยังมีเอ็นเป็นเครื่องเรืองรัดอยู่บ้าง เป็นร่างกระดูกที่ปราศจากเนื้อ แต่ยังมีเลือดเปื้อนอยู่ และยังมีเอ็นเป็นเครื่องเรืองรัดไว้บ้าง เป็นร่างกระดูกที่ปราศจากเนื้อและเลือด แต่ยังมีเอ็นเป็นเครื่องเรืองรัดไว้บ้าง เป็นท่อนกระดูกที่ปราศจากเอ็นเป็นเครื่องเรืองรัด กระจัดกระจายไปคนละทิศละทาง คือกระดูกมือไปทางหนึ่ง กระดูกเท้าไปทางหนึ่ง กระดูกแข้งไปทางหนึ่ง กระดูกขาไปทางหนึ่ง กระดูกสะเอวไปทางหนึ่ง กระดูกข้อสันหลังไปทางหนึ่ง กระดูกสีข้างไปทางหนึ่ง กระดูกหน้าอกไปทางหนึ่ง กระดูกแขนไปทางหนึ่ง กระดูกไหล่ไปทางหนึ่ง กระดูกคอไปทางหนึ่ง กระดูกคางไปทางหนึ่ง ฟันไปทางหนึ่ง กระโหลกศีรษะไปทางหนึ่งบ้าง ภิกษุทั้งหลาย พวกเธอจะเข้าใจความข้อนี้ว่าอย่างไร สีสันวันนะอันงดงามที่มีแต่เดิม อันตรธานไปแล้ว โทษปรากฏชัดแล้วไม่ใช่หรือ อย่างนั้นพระเจ้าข้า ภิกษุทั้งหลาย แม้นั่นก็คืออาทินวะของรูป ชอ ภิกษุทั้งหลาย โทษอย่างอื่นยังมีอีก บุคคลจะได้เห็นน้องสาวของตนเองนั่นแหละ บัดนี้เป็นสิริระร่างอันเขาทิ้งแล้วในป่าช้าเป็นที่ทิ้งศพ เป็นชิ้นกระดูกมีสีขาวดั่งสีสังบ้าง เป็นชิ้นกระดูกกองเรี่ยรายอยู่นานเกินกว่าปีหนึ่งไปแล้วบ้าง เป็นกระดูกเปื่อยผงละเอียดไปแล้วบ้าง ภิกษุทั้งหลาย พวกเธอจะเข้าใจความข้อนี้ว่าอย่างไร สีสันวันนะอันงดงามที่มีแต่เดิมอันตรธานไปแล้ว โทษปรากฏชัดแล้วมิใช่หรือ อย่างนั้นพระเจ้าข้า ภิกษุทั้งหลาย แม้นั่นก็คืออาทินวะของรูป ภิกษุทั้งหลาย อะไรเป็นนิสรณะอุบายเครื่องออกจากรูป ภิกษุทั้งหลาย การนำออกเสียได้ซึ่งฉันทราคะ การละเสียได้ซึ่งฉันทราคะในรูปอันใด อันนั้นเป็นนิสรณะของรูป ภิกษุทั้งหลาย สมณะหรือพราหมณ์เหล่าใดไม่รู้ชัดตามเป็นจริง ซึ่งอัสสาทะแห่งรูปโดยความเป็นอัสสาทะด้วย ซึ่งอทินวะโดยความเป็นอทินวะด้วย ซึ่งนิสรณะโดยความเป็นนิสรณะด้วย โดยอาการอย่างนี้อยู่ สมณะหรือพราหมณ์เหล่านั้นหรือจักรอบรู้ซึ่งรูปด้วยตนเอง หรือว่าจักชักชวนผู้อื่นให้รอบรู้ซึ่งรูป เหมือนผู้ที่เคยปฏิบัติแล้ว ดังนี้นั้น นั่นไม่เป็นฐานะที่มีได้ ภิกษุทั้งหลาย ส่วนสมณะหรือพราหมณ์เหล่าใดรู้ชัดตามเป็นจริง ซึ่งอัสสาทะแห่งรูปโดยความเป็นอัสสาทะด้วย ซึ่งอาทินวะโดยความเป็นอาทินวะด้วย ซึ่งนิสรณะโดยความเป็นนิสรณะด้วย โดยอาการอย่างนี้อยู่ สมณะหรือพราหมณ์เหล่านั้นจักรอบรู้ซึ่งรูปด้วยตนเอง หรือว่าจักชักชวนผู้อื่นให้รอบรู้ซึ่งรูป เหมือนผู้ที่เคยปฏิบัติแล้ว ดังนี้นั้น นั่นเป็นฐานะที่มีได้ ความรู้ดังกล่าวนี้สงเคราะห์ลงในสัมมาทิฏฐิ ดังนั้นจึงนำมารวมไว้ในที่นี้ อาสาทะอาทินวะ นิสรณะของเวทนา ธรรมลักษณะสามประการของเวทนา วัตถุแห่งสัมมาทิฏฐิ ภิกษุทั้งหลาย อะไรเป็นอาสาทะรสอร่อยของเวทนาทั้งหลาย ก ภิกษุทั้งหลาย ในกรณีนี้ ภิกษุเพราะสงัดจากกามและสงัดจากอกุศลธรรมทั้งหลาย ย่อมบรรลุฌานที่หนึ่งซึ่งมีวิตกวิจารมีปีติและสุขอันเกิดแต่วิเวกแล้วแลอยู่ ภิกษุทั้งหลาย ในสมัยใดภิกษุเพราะสงัดจากกามและสงัดจากอกุศลธรรมทั้งหลาย ย่อมบรรลุฌานที่หนึ่งนั้นแล้วแลอยู่ ในสมัยนั้นเธอย่อมไม่คิดแม้ในทางที่จะให้เกิดความเดือดร้อนแก่ตนเอง ย่อมไม่คิดแม้ในทางที่จะให้เกิดความเดือดร้อนแก่ผู้อื่น และย่อมไม่คิดแม้ในทางที่จะให้เกิดความเดือดร้อนแก่ตนเองและผู้อื่นทั้งสองฝ่าย ในสมัยนั้นเธอย่อมเสวยเวทนาอันไม่ทำความเดือดร้อนแต่อย่างใดเลย ภิกษุทั้งหลาย เรากล่าวอาสาทะรสอร่อยของเวทนาทั้งหลายว่า มีการไม่ทำความเดือดร้อนแก่ผู้ใดเป็นอย่างยิ่ง ขอ ภิกษุทั้งหลาย ข้ออื่นยังมีอีก ภิกษุเพราะสงบวิตกวิจารเสียได้ ย่อมบรรลุฌานที่สอง อันเป็นเครื่องผ่องใสในภายใน นำให้เกิดสมาธิมีอารมณ์อันเดียวแห่งใจ ไม่มีวิตกวิจารมีแต่ปิติและสุขอันเกิดแต่สมาธิแล้วแลอยู่ ภิกษุทั้งหลาย ในสมัยใดภิกษุ เพราะสงบวิตกวิจารเสียได้ ย่อมบรรลุฌานที่สองนั้นแล้วแลอยู่ ในสมัยนั้น เธอย่อมไม่คิดแม้ในทางที่จะให้เกิดความเดือดร้อนแก่ตนเอง ย่อมไม่คิดแม้ในทางที่จะให้เกิดความเดือดร้อนแก่ผู้อื่น และย่อมไม่คิดแม้ในทางที่จะให้เกิดความเดือดร้อนแก่ตนเองและผู้อื่นทั้งสองฝ่าย ในสมัยนั้น เธอย่อมเสวยเวทนา อันไม่ทำความเดือดร้อนแต่อย่างใดเลย ภิกษุทั้งหลาย เรากล่าวอาสาทะรสอร่อยของเวทนาทั้งหลายว่า มีการไม่ทำความเดือดร้อนแก่ผู้ใดเป็นอย่างยิ่ง คอ ภิกษุทั้งหลาย ข้ออื่นยังมีอีก ภิกษุเพราะความจางคลายไปแห่งปีติ เป็นผู้อยู่อุเบกขา มีสติสัมปชัญญะ เสวยสุขด้วยนามกาย ย่อมบรรลุฌานที่สาม อันเป็นฌานที่พระอริยเจ้าทั้งหลายกล่าวว่า ผู้ได้บรรลุฌานนี้เป็นผู้อยู่อุเบกขา มีสติ อยู่เป็นปกติสุข ดังนี้แล้วแลอยู่ ภิกษุทั้งหลาย ในสมัยใด ภิกษุเพราะความจางคลายไปแห่งปีติ เป็นผู้อยู่อุเบกขา มีสติสัมปชัญญะ เสวยสุขด้วยนามกาย ย่อมบรรลุฌานที่สามนั้นแล้วแลอยู่ ในสมัยนั้น เธอย่อมไม่คิดแม้ในทางที่จะให้เกิดความเดือดร้อนแก่ตนเอง ย่อมไม่คิดแม้ในทางที่จะเกิดความเดือดร้อนแก่ผู้อื่น และย่อมไม่คิดแม้ในทางที่จะเกิดความเดือดร้อนแก่ตนเองและผู้อื่นทั้งสองฝ่าย ในสมัยนั้น เธอย่อมเสวยเวทนาอันไม่ทำความเดือดร้อนแต่อย่างใดเลย ภิกษุทั้งหลาย เรากล่าวอาสาทะรสอร่อยของเวทนาทั้งหลายว่า มีการไม่ทำความเดือดร้อนแก่ผู้ใดเป็นอย่างยิ่ง งอ ภิกษุทั้งหลาย ข้ออื่นยังมีอีก ภิกษุเพราะละสุขเสียได้ และเพราะละทุกข์เสียได้ เพราะความดับหายไปแห่งโสมนัสและโทมนัสในกาลก่อน ย่อมบรรลุฌานที่สี่อันไม่ทุกข์ไม่สุข มีแต่ความที่สติเป็นธรรมชาติบริสุทธิ์เพราะอุเบกขาแล้วแลอยู่ ภิกษุทั้งหลาย ในสมัยใด ภิกษุเพราะละสุขเสียได้ และเพราะละทุกข์เสียได้ เพราะความดับหายไปแห่งโสมนัสและโทมนัสในกาลก่อน ย่อมบรรลุฌานที่สี่นั้นแล้วแลอยู่ ในสมัยนั้น เธอย่อมไม่คิดแม้ในทางที่จะเกิดความเดือดร้อนแก่ตนเอง ย่อมไม่คิดแม้ในทางที่จะเกิดความเดือดร้อนแก่ผู้อื่น และย่อมไม่คิดแม้ในทางที่จะเกิดความเดือดร้อนแก่ตนเองและผู้อื่นทั้งสองฝ่าย ในสมัยนั้นเธอย่อมเสวยเวทนาอันไม่ทำความเดือดร้อนแต่อย่างใดเลย ภิกษุทั้งหลายเรากล่าวอาสาทะรสอร่อยของเวทนาทั้งหลายว่ามีการไม่ทำความเดือดร้อนแก่ผู้ใดเป็นอย่างยิ่ง ภิกษุทั้งหลาย อะไรเป็นอทินวะโทษอันต่ำทรามของเวทนาทั้งหลาย ภิกษุทั้งหลายเวทนาไม่เที่ยงเป็นทุกข์มีความแปรปรวนเป็นธรรมดาอันใด อันนั้นเป็นอาทินวะของเวทนาทั้งหลาย ภิกษุทั้งหลายอะไรเป็นนิสรณะอุบายเครื่องออกจากเวทนาทั้งหลาย ภิกษุทั้งหลายการนำออกเสียได้ซึ่งฉันทราคะ การละเสียได้ซึ่งฉันทราคะในเวทนาทั้งหลายอันใด อันนั้นเป็นนิสรณะจากเวทนาทั้งหลาย ภิกษุทั้งหลายสมณะหรือพราหมณ์เหล่าใดไม่รู้ชัดตามเป็นจริงซึ่งอัสสาทะแห่งเวทนาทั้งหลายโดยความเป็นอัสสาทะด้วย ซึ่งอาทินวะโดยความเป็นอาทินวะด้วย ซึ่งนิสรณะโดยความเป็นนิสรณะด้วยโดยอาการอย่างนี้อยู่ สมณะหรือพราหมณ์เหล่านั้นนะหรือจากรอบรู้ซึ่งเวทนาทั้งหลายด้วยตนเอง หรือว่าจากชักชวนผู้อื่นให้รอบรู้ซึ่งเวทนาทั้งหลายเหมือนผู้ที่เคยปฏิบัติแล้วดังนี้นั้น นั่นไม่เป็นฐานะที่มีได้ ภิกษุทั้งหลายส่วนสมณะหรือพราหมณ์เหล่าใดรู้ชัดตามเป็นจริงซึ่งอัสสาทะแห่งเวทนาทั้งหลายโดยความเป็นอัสสาทะด้วย ซึ่งอาทินวะโดยความเป็นอาทินวะด้วย ซึ่งนิสรณะโดยความเป็นนิสรณะด้วยโดยอาการอย่างนี้อยู่ สมณะหรือพราหมณ์เหล่านั้นนั่นแหละจากรอบรู้ซึ่งเวทนาทั้งหลายด้วยตนเองหรือว่าจากชักชวนผู้อื่นให้รอบรู้ซึ่งเวทนาทั้งหลายเหมือนผู้ที่เคยปฏิบัติแล้วดังนี้นั้น นั่นเป็นฐานะที่มีได้